สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by บูอีกครั้งนะครับวันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมกับการตรวจสอบสามสถานะของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคนโสดนะครับคนที่มีคนคุยแต่ยังไร้สถานะและก็คนที่มีคู่ชัดเจนแล้วเราสามารถตรวจสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่อง boopaya สามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description นะครับแล้วก็แปะลิงก์กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างแล้วก็แปะไว้ที่หน้าจอให้แล้วนะครับ เรามาดูกันในช่วงของเดือน เมษายนนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรสำหรับคนโสดกันก่อนเนาะ ขอไพ่ให้สำหรับคนโสดชาวกุมลัคนากุมด้วยนะครับจะมีผลเป็นเช่นไร Devil นะครับ สองไม้ สิบถ้วยโอเคครับ อิทธิพลของไพ่นะมาบ่งบอกว่ามี Devil ด้วย Devil เนี่ยเป็นลักษณะของคุณอาจจะต้องระมัดระวังกับคนที่จะเข้ามามีแน่นอนที่จะเข้ามาหาตัวคุณเพราะว่า Devil เนี่ยเป็นเสน่ห์ดึงดูดนะครับหรือลักษณะของคุณที่ถูกใจมากเลยเป็นคนที่อาจจะแบบถูกตาต้องใจนะเข้ามาหาตัวคุณแต่ การที่ถูกดึงดูดเข้ามาในที่นี้มันเป็นคล้ายๆกับคู่ที่อาจจะยังดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะอิทธิพลของไพ่ Devil เนี่ยเป็นไพ่ของความคลั่งไคล้ความหลงไหลอาจจะมีคนที่มาหลงไหลกับตัวเราหรือเราไปหลงไหลกับเขาก็อาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้แบบนี้นะครับมีการติดต่อมีการสื่อสารกันในโลกของออนไลน์จากไพ่สองไม้เกิดขึ้นแสดงว่ามีโอกาสมากกับการที่คุณจะได้ติดต่อความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมเนี่ยที่จะมีคนโสดได้คู่เนี่ยจะมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับในโลกออนไลน์มากกว่าแต่คุณต้องระมัดระวังเพราะอิทธิพลของไพ่ Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ไม่ชัดเจนเป็นไพ่ที่อาจจะถูกหลอกหรือไพ่ที่อาจจะไม่ได้ถูกหลอกแต่เป็นลักษณะของการที่คลั่งไคล้ชอบนะครับดูโปรไฟล์แล้วแบบโอ้ดูดีมากเลยคนนี้อยากได้คนนี้มากเลยอยากจะ commit กับคนนี้มากเลยอยากจะคุยกับคนนี้มากเลยอะไรประมาณนี้ ไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นเราก็ได้ที่รู้สึกแบบนี้หรือเขาอาจจะรู้สึกกับเราแบบนี้ก็ได้ที่เข้ามาติดต่อมาสื่อสารกับเราอยากจะมาเป็นคู่กับเราหรือเราจะเป็นคู่กับเขาประมาณนี้เป็นดวงดึงดูดซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้แต่ Devil ในที่เนี้ยอาจจะยังพอมีโอกาสในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้จริงๆไพ่ Devil คือไพ่ที่เสียนะแต่ไพ่ที่มาสนับสนุน Devil กลับเป็นไพ่สิบถ้วยดังนั้นเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างดึงดูดให้คนเข้ามาหาตัวคุณนะครับมีคนมาคลั่งไคล้กับตัวคุณมากมีคนมาชอบกับตัวคุณมากมีคนมาให้ความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอย่างที่บอกนะว่าโดยเฉพาะคนที่อาจจะมาติดต่อกับโลกออนไลน์เนี่ยเป็นพิเศษเลยทีเดียวคนอาจจะชอบปลื้มโปรไฟล์ของเรามากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะมีเสน่ห์หรือฮอตก็พยายามขึ้นโปรไฟล์สวยๆหล่อๆนะครับคุณก็อาจจะมีคนเข้ามาเยอะติดต่อกับตัวคุณแต่คงต้องระมัดระวังเพราะ Devil ยังไงก็อาจจะเป็นลักษณะของรักเชิงซ้อนได้เกิดขึ้นอาจจะเป็นตัวเขาที่ยังมี commit ความรักความสัมพันธ์กับคนนั้นที่อาจจะยังไม่ขาดจากกันแต่มีคนมาแบบโอ้คนนี้ดูดีมากโปรไฟล์ดีมากอยากอยากจะเอ่อคุยกับเขาอยากจะติดต่อกับเขาอยากจะเป็นแฟนกับเขาอะไรประมาณนี้มันจะมีลักษณะประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นทางเขามากกว่าแหละเพราะว่าเราดูไพ่คนโสดเนาะแสดงว่าคนโสดก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีคนที่มีคู่แล้วเข้ามาจีบมาชอบคุณนะครับโดยเฉพาะโลกออนไลน์เนาะแต่ยังไงก็ยังพอมีแนวโน้มทิศทางที่ดีในลักษณะของสิบถ้วยแปลว่ายังไงก็ยังมีคนเข้ามาเติมเต็มกับความรู้สึกให้กับตัวคุณบางทีอาจจะมาแบบแวบๆก็ได้แต่ถ้าเราอยากดูกันในระยะยาวถ้าคุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ลงตัวต้องดูกันในระยะยาวนะครับเราต้องพยายามแบบคุยกันนานๆอย่าแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วแบบคอมมิตกันเลยนะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ยังไร้สถานะกันบ้างจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวหรือไม่ขอไพ่ด้วยนะคะ The Hierophant นะครับ ไพ่สามไม้แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งใบตรงกันเลยไพ่เจ็ดเหรียญแสดงว่าคนที่คุยแล้วเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสแหละที่จะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะได้คอมมิตนะแต่อาจจะไม่ใช่เดือนนี้เพราะว่าไพ่เนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้ว่าเดือนนี้จะได้คู่แต่มันเป็นลักษณะของคุณใครที่รอคอยลักษณะของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะไพ่มันขึ้นมาสองใบนี่คือการรอคอยสำหรับคนคุยเนี่ยยังคงต้องรอคอยไปอีกสักนิดหนึ่งนะอิทธิพลของไพ่สามไม้คือการรอคอยคนแดนไกลการพัฒนาการเติบโตการคุยกันมากขึ้นแล้วก็ไปสู่สิ่งที่คุณนั้นปรารถนาส่วนเจ็ดเหรียญคือการรอคอยการออกดอกออกผลรอคอยคอมมิตรอคอยในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะสัญญากับตัวคุณไว้ว่าเขาจะให้คอมมิตกับเราเขาจะเป็นคู่กับเราเขาจะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเราบลาบลาบลานะครับคือประมาณเนี่ยเรากำลังรอคอยกับการรอคอยที่ดีอยู่แล้วก็เจ็ดเหรียญคือ การออกดอกออกผลอีกนิดนึงมันก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณรอคอยเนี่ยกำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะครับ ไพ่ The Hierophant เกิดขึ้น The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นลักษณะของความถูกต้องสักนิดหนึ่งบางทีนะครับถ้าเกิดเรารอคอยในลักษณะของความเป็นรักซ้อนรักทางเลือกรักอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องรอคอยไปอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยแหละเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ The Hierophant เพราะว่าบางทีคนที่คุยอยู่เนี่ยอาจจะต้องยึดถือในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลักด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเขามี คู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องรอนานพอสมควรเลยเพราะไพ่ The Hierophant แปลว่าความถูกต้องถ้าเขาโสดจริงเนี่ยยังไงก็มีโอกาสจะได้คู่คนนี้แต่ถ้าเกิดเขาโสดไม่จริง นะครับหรือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาไม่โสดเนี่ยแต่เราก็อยากได้อะเราก็อยากคบเขาอะเรายอมได้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเนาะกับการที่จะต้องเป็นสถานะความรักความสัมพันธ์ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่โสดเนี่ยมีโอกาสจะได้แหละแต่ถ้าเกิดใครไม่โสดก็ต้องรอไปอีกยาวๆนิดนึงเนาะสำหรับคนคุยของชาวกุมลัคนากุมนะครับโดยเพื่อภาพรวมก็ยังพอมีโอกาสเนาะสำหรับคนคุย ทีนี้เรามาดูคนที่มีคู่แบบชัดเจนแล้วกันบ้างนะครับ ขอไพ่ให้กับคนที่มีคู่แบบชัดเจนแล้วชาวกุมนะครับ สองเหรียญ ราชินีถือเหรียญสามดาบโอ้คนที่มีคู่แล้วสำหรับชาวกุมต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งอิทธิพลของไพ่เนี่ยมาบ่งบอกว่าสองใบนี้คือไพ่ที่คุณอาจจะมีปัญหากับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์ที่ตกอยู่ในภาวะของความยากลำบาก ภาวะของความที่อาจจะไม่ไม่ถูกเติมเต็มเพราะว่าอิทธิพลของไพ่สามดาบก็บอกอยู่แล้วว่าอาจจะมี third party เข้ามาเกี่ยวข้องมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีตกเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนความรักที่ต้องดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งอิทธิพลของไพ่สามดาบเนี่ยคุณต้องสอดส่องดูแลกับความรักความสัมพันธ์ให้ดีเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันมากอีกนิดหนึ่งนะครับอิทธิพลของไพ่สองเหรียญแปลว่าความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะยังไม่โฟกัสกับตัวเราเท่าที่ควรในช่วงนี้ถึงแม้เขาจะ commit กับเราแล้วถึงแม้เขาจะเป็นคู่กับเราแล้วแต่เราต้องประคองความรักความสัมพันธ์ไปอีกสักหน่อยหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเขาอาจจะไม่ได้เห็นเราว่าแบบให้ความสำคัญกับเราขนาดนั้นบางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับแบบยังไปไปมามาสำหรับบางคนหรือบางคนอาจจะต้องอยู่ห่างกันต้องมีการเว้นระยะห่างกันสักนิดหนึ่งแต่โดยรวมมันก็อาจจะยังพอไปกันได้ถ้าเกิดคุณรู้จัก balance ความรู้สึกกับตัวเราแล้วก็เติมเต็มให้กับเขาได้ด้วยบางทีมันก็ยังพอมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะไพ่สรุปอีกหนึ่งใบคือราชินีถือเหรียญแปลว่าความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆมั่นคงขึ้นจากความไม่มั่นคงหรือความรักความสัมพันธ์ที่มีความร้าวฉานจากบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องก็แล้วแต่หรือการที่เขาอาจจะไปคุยกับอีกบุคคลหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้อาจจะมีปัญหาสิ่งเหล่านี้เข้ามากวนใจกับตัวคุณแต่ไพ่สรุปอีกหนึ่งใบบอกว่าให้คุณอดทนให้คุณรอคอยโฟกัสในสิ่งที่คุณโฟกัสดีกว่าก็คือลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอย่าไปโฟกัสระหว่างเขากับอีกบุคคลหนึ่ง เราควรจะต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขามากๆนะครับเราควรที่จะต้องเข้าใจเขาในลักษณะของการที่ว่าเราต้องเติมเต็มความรู้สึกเพราะว่าต้องให้รู้ว่าเราเนี่ยก็ต้องการความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณเหมือนกันไม่ใช่ไปแย่งชิงไม่ใช่ให้ไปแบบเอ่อทำอะไรที่มันแบบขัดหูขัดตากับเขาอะไรประมาณนี้เราควรจะต้องอ่อนหวานอ่อนโยนแล้วก็ควรที่จะต้องเห็นใจเข้าใจแล้วก็เตรียมรับกับปัญหาแก้ไขมันคุณยังสามารถแก้ไขได้คุณยังสามารถที่จะเป็นคู่กับเขาได้เพียงแต่ว่า ต้องอดทนต้องอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาได้รู้สึกว่าเราก็ดีพอสำหรับเขาเราก็เป็นคู่สำหรับเขาอยู่แล้วมันก็อาจจะมีความรักความสุขความหวังที่เติมเต็มซึ่งกันและกันมากขึ้นแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีถึงแม้มันจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตรงนี้ยาวนานพอสมควรเราก็ต้องทำเพื่ออนาคตของความรักความสัมพันธ์ที่ต้องไปต่อนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ